ไก่กะทินะคะไก่ย่างนะคะทุกคน น้ำหมักไก่กะทินะคะทุกคน กำลัง อันนี้ปลาต้มไร้ก้างนะทุกคน ปลาต้มไร้ก้าง ปลาต้มไร้ก้างนะคะทุกคนอันนี้ไส้กรอกนะคะทุกคนไส้กรอกชุดใหญ่60แหนมปลา40แล้วก็ไส้กรอกวุ้นเส้นชุดละ40นะทุกคน อร่อยทุกอย่างนะทุกคน
อร่อยดูดนิ้ว
หมูแดดเดียวนะทุกคน
อร่อยดูดนิ้วเลยนะจ๊ะ
อร่อยดูดนิ้วเลยค่ะเขาบอก
สแกนเสร็จขอดูด้วยนะคะคุณลูกค้า
อันนี้ลูกชิ้นนะคะทุกคนเอ็นหมูนะคะทุกคน
อะไรคะเชิญเลยค่ะ
ไส้กรอกลมควันนะทุกคน
เชิญเลยค่ะไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาททุกไม้นะคะทุกคนน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะทุกคนนี่ ย่างร้อนๆนะคะ
อะไรจ๊ะ สั่งได้นะคะหยิบไปถึงสั่งได้จ้ะ อะไรคะ
อันนี้จัมโบ้50 บาทนะทุกคน
เส้นบาท
อันนี้ไข่นกกระทานะคะนกกระทาหันนะคะทุกคน มีใส่งาด้วยนะทุกคน ตัวละ40 บาทนะคะ กำลังใส่งา
Coconut slushy, is that fresh? Is it fresh? Is coconut slushy? No? Ah, you okay? Can I have one coconut?
เลือกรวมได้นะครับฮอทดอกไหมครับ เอามาไหนสั่งได้นะครับ
อันนี้กระเพาะปลานะทุกคน กระเพาะปลา
ตามมาแล้วก็
กระเพาะปลานะคะถ้วยละ60นะทุกคนอันนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะกุ้งแม่น้ำนะทุกคน กุ้งแม่น้ำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ